คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตูมตามตูมตามงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ตูมตามให้ 2 ชุดชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 04 09 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 64 69 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 54 57 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 84 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตูมตามให้ 87 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 87 ออก 78 ถูกตัวกลับของเลขท้ายตกตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตูมตามจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็จะยอดตำรางวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ยอดตำราให้เลข 7 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 76 ชุด 3 ตัวให้ 071 376 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 84 85 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดตำราให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ยอดตำราอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะเทพเจ้าแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 44 49 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 89 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 56 59 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 76 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวบุญบันดาลงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 บุญบันดาลให้เลข 5 เลข 7 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 54 57 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 74 77 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 84 87 ชุด 3 ตัวให้ 054 954 170 378 984 187 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบุญบันดาลให้ 48 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 48 48 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้บุญบันดาลจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวโน้ตพยากรณ์เลขงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 เลข 7 เลข 8 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 4 เลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 47 47 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ตัวโน้ตพยากรณ์เลขจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตาแปะ 99 งวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ตาแปะ 99 ให้เลข 1 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 14 15 17 19 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 44 45 47 49 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 74 75 77 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตาแปะ 99 ให้ 84 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 84 84 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ตาแปะ 99 จะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็แต่เจ้าพ่อปากแดงงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เจ้าพ่อปากแดงให้เลข 7 เลข 5 เลข 8 เลข 4 เด่นเลข 4 รองเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 14 47 74 40 04 ชุด 3 ตัวให้ 047 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 28 85 58 87 78 ชุด 3 ตัวให้ 985 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจ้าพ่อปากแดงให้เลข 9 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 เลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 กับเลข 8 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวเลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เจ้าพ่อปากแดงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็แม่ตะเคียนทองให้โชคงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 แม่ตะเคียนทองให้โชคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 3 เลข 6 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 20 21 24 25 28 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 75 78 70 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแม่ตะเคียนทองให้โชคให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลมาตามกันว่าวันนี้แม่ตะเคียนทองให้โชคจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็คืออาจารย์10สำนักงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์10สำนักให้เลข 1 เลข 7 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 17 18 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 77 78 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 56 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 86 ชุด 3 ตัวให้ 614 872 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์10สำนักให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์10สำนักจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะชินคองหลอดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ชินคองหลอดให้เลข 4 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 41 46 48 49 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 51 56 58 59 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 70 71 76 78 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชินคองหลอดให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ชินคองหลอดจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ลาบเด็ดเช็คให้รวยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ลาบเด็ดเช็คให้รวยให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 46 48 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 76 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลาบเด็ดเช็คให้รวยให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ลาบเด็ดเช็คให้รวยจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะเทพีแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เทพีแห่งโชคลาภให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 80 84 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เทพีแห่งโชคลาภจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็เท่าแก่พารวยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เท่าแก่พารวยให้เลข 4 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 41 กับ 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เท่าแก่พารวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อกันเลยเข้ามาต่อสุดยอดความแม่นยำงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 สุดยอดความแม่นยำให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 18 48 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุดยอดความแม่นยำจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตกันเลยเข้ามาต่อได้อาจารย์เอกราชนครศรีงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์เอกราชนครศรีให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 46 47 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 56 57 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 52 56 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 72 76สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เอกราชนครศรีจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็เลยเข้ามาต่อด้วยอาจารย์พิชิตโชคเงินล้านงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้เลข 0 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 05 07 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 54 55 57 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 84 85 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ท้าพิสูจน์บนงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ท้าพิสูจน์บนให้เลข 3 เลข 4 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 32 35 37 31 38 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 41 48 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 91 98 ชุด 3 ตัวให้ 732 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ท้าพิสูจน์บนจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวรวยแน่งวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 รวยแน่ให้เลข 7 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 37 87 ชุด 3 ตัวให้ 287 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 94 95 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยแน่จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะซันโวนำโชคงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ซันโวนำโชคให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 70 กับ 74 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซันโวนำโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 52 53 58 91 92 98 ชุดทอง 792 798 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ